กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศเด้อพ่อกับซองชะนีป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาบุกเป็นสะพานบุญมาพี่ละบันดงคำเมินพี่น้องเอ้ย มากับน้องนาดแล้วก็แม่น้องแก้มบุ้มมาสามคนพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะตอนนี้ก็ฮอดเฮือนบ่าวตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาเห็นเพิ่นกำลังคนดินคนยางซอยกันเนาะก็จะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มครอบครัวเพิ่นน่ารักน่ารักพี่น้องเอ้ยมีแต่คนแบบ
เนี่ย สบายดีปะลุง
ดุมันขยันขันแข็ง
หลังกล้องอีละ
โอ น
อันนี้สบายดีปะลุงใหม่นะแม่นางแพมันบดอัน
เอาลูกละ
สบายดีปะลุง
หน้าตาเป็นตาแพงนะกินลิ้นนี่ หาไปตาสร้างเด้อนะ งามเด้อ
จังน่ะบัดนางใหญ่นางก็งามสวยเลยนี่สวยกว่าลูกหล่าเขาอีกปะจ๊ะ สวยกว่าน้องบิวปะจ๊ะน้องสู
แม่น
ลูกหล่าเขานั่นสิแอลบ่มีนั่นแหละ
แอวบ่มีโอ้ยบ่งามดอก แต่นี่บ่แรงคือน้องดอก เฮ้ยนี่ ลดหุ่นเด้อเริ่มแต่เมื่อนี้
น้องบิวกับเป็นตาแพงอีกแบบนึงตาแพงคนละแบบ อันนี้หมาเนี่ยมักซิดา
จีดา
ความอ้วนกับความจ่อยเลย
เอามาแต่ไสวะ
ได้กกแถวนี้แหละ
ตัวหนังอะไรเคยกดตัวนี้มันแต่ว่า
เนาะ
<laughs> ว่า ลิงมันหัว
หัวอย่างเล่ง
ได้ดอก เงินขอ มาเห็ดเบียกให้ลูกแล้วเช้าอีกแล้ว ขอยืมเงินนำลูก50,000 กีบ
จะแต่เงินสิบ่
โทรมาเห็ดเบียกแล้วขอยืมเงินนำลูก50,000
<coughs> นี่
กีบ ว่าเอาคืนก็ยาเอาว่าซะ แล้วก็ยืม
โหลูกสาวกันได
วางไว้
บ่เบิ่งสิไปนี่ สิไปเบิ่งห้องน้ำกัน <laughs> บ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ เพื่อนไผพระก็ยังพนามีพี่น้องฮะก็เฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่ทางด้านนี้เนาะ ทาง บัดนี้ก็คือเปื้อนแท้เนาะอันนี้น้ำมันไหลออกมาจากห้องน้ำบ่หรือไหนๆ ว่าเพิ่นเอาดินมาใส่วางนี่พี่น้องเอ้ย นี่เอาดินมาใส่วางนี่ ว่าตายกระจากไปทางใด นี่ อยู่เห็ดกินขางเฮือนพี่น้องนี่ โอ้ เฮาก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย หลังจากเขามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น เขาก็มาธุระเป็นสะพานบุญนั่นแหละ พี่น้องเงิน2,000จากสายไผ่พี่น้อง
ผู้เช้าในใช้ปลาลุงบัตรนามุ
พี่น้องข่าวดีน้องลิงสิกำลังสิมีผู้สาวจ้ะ <laughs> อีว่าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ด้วยน้องบิวผู้สาวทางบ้านนั้นกับ
ผู้สาวทางไหนก็
บ้านนามน
น้ำมนต์ทางไหนนะบ้าน
เราบ้านเปิดใหม่บ้านผู้สาวผู้สาว
โอ้ยเมืองหยังน้ำมนต์น่ะ
มีสติ
บ่จักเมือง แปลว่ามันตั้งเอาเองสนะเมืองบ้านมันนะ
ผู้สาวตั้งเอง
ผู้สาวตั้งเองพี่น้องเอ้ย
หาเขียวดับ
บ่
ปัดโตถึงไปได้สีดำ
ยังบ่ได้ดำยังบ่ได้ยังจ้ะ
น้ำยายบ่ โอ้ยบ่ติเลยเจ็บไข้
เปิดโถ
มาไปสิได้ไผแบ่
ไปนะแม่ โผลูกสาวข่อยเพิ่น รุ่นตุ่นรุ่นตุ่นไปแล้วพี่น้องโผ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  โอ้ย มันจะถึงนุ่มถึงยังนะ ป้าพอน้องบิวพี่น้อง พายอีหยังอ่ะนะทั้งติบขาวทั้งพายกระเป๋าป้า <laughs> เกี่ยมเครื่องเกี่ยมเครื่องถึงเมื่อบ้านป่า
ก็พอน้องบิวเด้อสนี
โอ้ย มานำได้เดียวนี่นะ โพดโพดได้ว่าสาวสองสามมื้อนั่น
เตรียมให้มันเป็นทีมไทยเรียบร้อยแล้วเอาน้ำเอาน้ำมาใส่ปุ๋ยใส่น้ำมันรอแต่
มาพี่มาใกล้ๆพี่พายมากระเป๋านั่น
ว่าสิไปอะไรอยู่ไปฮะ
ไปยังเดียวนี่มาพี่
คนหนวดได้นี่หูแล้ว
มาพายมาพี่กระเป๋าน่ะหากระพายมาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย มีหยังแน่กระเป๋านั่นคือพายใหญ่แท้ โปดพี่น้อง
เอาเครื่องบ่ได้หลายดอกพี่น้องบ่ได้กระเป๋าใหญ่เบา
<laughs> กระเป๋าใหญ่เบาๆน้องเพิ่นว่ากำลังถามอยู่ ว่าเพิ่นอยู่ไสวะ
ว่าสิไปวันนี้พอดี
เออ มื้อนี้มาเอาได้มื้อนี้เนาะ มาเอาสั่งเลยพี่น้องมื้อนี้
กะเตรียมอยู่เตรียมตัวสิไปอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าสองสามมื้อพอน้องบิวนี่เบิ่งว่ะ
แล้วไม่จอยนะ
ก่อเองแล้วแม่ใหญ่จื้นก็ไปคุยเบิ่งอีกว่าดีหรือบ่ดีบ้าน
แต่ว่าผมจะจอยเฮ็ดกับ
ไปเบิ่งโลดผลงานพ่อใหญ่จ้อย
อยู่พ่อใหญ่จอยมันเคยไป
เพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่
เพราะว่าบ่ได้บายบ่ได้จับบ่ได้บายโดนเนาะ
แม่น
บัดเพิ่นเฮ็ดเวลาเพิ่นเฮ็ดบัดมีผู้มาทวงมาเราอยากทวงอยากอะไรยอมเพิ่นแหละเพิ่นก็ตื่นเต้นแน่นอนนึงก็
ถนัดงาน
แม่น
เคยมาเนาะ
เพิ่นก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอท่า
รอท่า
ป้า
จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
คันหัวคันห้าวเพิ่น
สิไป
โธ่
ระบายตัวเองก่อน
เออสิไปเสริมความหล่อก่อน พูดแม่ก็นั่งเงียบ ลูกชายมา
ยิ้มข้างแล้วลูก
ลูกสาวก็ยิ้มข้างเลยป้าโพดโพ
พอเพราะได้เงินสิพอกระจ้างซะร้อยหนึ่ง
ไปขอเงินที่เกิดก่อน
อ้าวก็เป็นถงแม่เด้ยังซื้อเอาแล้ว
บ่นะ ขอ
โอ้จะเอามาจะใช้หายเลยก็ยังเอาอยู่
ลูกสาวกันแล้วเนาะอยากได้เงินนำพ่อไปซื้อ
มันบ่มีน้ำมัน
มันบ่มีน้ำมัน
เก๋อ
บ่มีค่ายันบ่น่ะ
<laughs> รถบ่มีขายันตายเลย
นี่ก็ พี่แล้วว่านางพุทธพี่
ร้อยมาพี่ร้อย
ระเบาให้พุทธนะพี่บอก
มาพี่ด้วย เออหน้าตาก็งามเลยเนาะ กินดิน
อันปากน่ะไปเห็นอะไรในบัดซบน่ะคือเป็นแป้ว
มากัด
ฮะ
มากัดปาก
หมากัดปากไปเห็นอะไรจากหมากัดปาก
บอกไปได้มา นี่ใช่ลอย เออมากัดนอดในเลย
ซักยาล่ะบ่อยลอย เออ
มากัดปาก
ได้จังว่าหมากัดปาก
ซักยาจักเข็มลอย สอง เจ้าของมาบ่รู้ว่าซักอันซักเอง เสือใหญ่กว่าคนนะเสือ
โอ้ยอยากได้อีสิว่าได้ไรสิเอามาให้เอื้อยบิวเพิ่นก็อยากได้ให้เพิ่น
เออเพิ่นอยากใส่เพิ่นอยากได้
เสือมันอยู่
คือนะ
เสือมันอยู่ตัว
เพิ่นอยากได้เพิ่นมักสีแดง
น้องบิวซื้อก็เอามือแล้ว
เพิ่นมักสีแดงเพิ่นว่าเอื้อยบิวให้ไปซะ
เห็นมักสีแดง เออ เอื้อยก็ต้องปั้นให้น้อง ก็สมควรแล้วแหละ
โอ้ยเอื้อยให้สินุ่งได้บ่เอื้อยให้เบิ่งได้กว่า
ได้
มันบ่ทำมันก็บ่
ได้บ่ได้ลูกข่อยก็สิใส่นะแอวบ่มีลูกข่อยก็ใส่ลูกข่อยอยากใส่นะ
มันสิบ่ห่ออุ้มลุ่มอยู่บ่
ดูดพุ่นนี่ยังก่อน
สูตรใส่ผัก
อ้าวโอ้คน
โอ้
อ้าว
อยู่กู
ไปไหมบัว
โอ้
เพิ่นสิปลูกผักบก
พี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องบิวเพิ่นกำลังสิไปเสริมหล่อพี่น้องเอ้ยเสริมหล่อยู่รถไปบ่ได้ พูดลูกสาวแล่นไปอยู่ซอยสนั่นอยู่พี่น้อง พูด <laughs> ได้แล้ว ปาโต ได้เฮือนเพิ่นก็สิแล้วล่ะพี่น้อง ป้าก่อออกมาก่อออกมาบัดนี้ ดีใจกับเราเด้ตะกี้บ่อนเราอยู่ บ่อนเก่าที่เราอยู่ตะกี้ นี่พี่น้อง บ่อนเก่าเราอยู่ตะกี้อันนี้ปัจจุบันทุกวันนี้ นี่เพิ่นกำลังสิก่อออกมาใส่ตัวนี้ <coughs> คลิปนี้เราก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี